สวัสดีครับทุกคนครับ พี่มีคำถามมาถามทุกคนนะครับ พี่กำลังจะตั้งกฎกติกาใหม่
มือสั่นเกิน
ไม่รู้ว่ากฎกติกานี้มันจะโหดไปหรือเปล่านะครับ ก็คือว่า ถ้าเกิดว่าเวลาทานข้าวเนี่ย ปกติก็คือพี่เลี้ยงกันแล้ว 100% แต่วันนี้กฎกติกาเราก็คือว่า ถ้าเกิดมื้อไหน ลูซี่สั่งมาเยอะ แล้วกินหมดทุกอย่างก็ไม่เป็นไรพี่เลี้ยง 100% อยู่แล้ว แต่ถ้ามื้อไหนนุชซี่สั่งมาเยอะ แล้วกินเหลือทิ้งขว้างนุชซี่ต้องออกครึ่งหนึ่ง อันนี้ถือว่าแฟร์ไหม
แหมพูดซะหนูดูแย่เลยนะ
แฟร์ไหม
กินเหลือทิ้งขว้าง แฟร์
<laughs> เริ่มจากมื้อนี้ไหม
โอเค
เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่ามื้อนี้ พี่ได้ออก หรือว่านุชซี่จะต้องเสียตังค์ครึ่งหนึ่ง อ้าวเต็มหม้อเลยครับคุณผู้ชมครับ
ก็จ่ายครึ่งนึงก็ได้ดีกว่าโดนด่า
นี่ครับ จะทำได้ไหม ทำได้หรือเปล่า
ถ้าผักเหลือล่ะ
จะทำได้ไหม
ก็แปลว่าต้องกินให้หมดด้วยใช่ไหม
ก็อย่างน้อยเอาพวก หมูเนื้อ ให้หมด
ไม่นับผักเฮ้ยหมดอยู่แล้ว ยังไม่ถึงครึ่งท้องเลย
ผัก นี่ โคตรเท่
พี่กินอันนี้ไหม
พี่อิ่มแล้ว
มาอร่อยนะ
หนูจะสั่งเพิ่มเหรอ
พี่กินช่วยได้ไหม
พี่อิ่มแล้ว
อันนี้หมดแล้วยังกินได้อีกจะสั่งอะไรอีก
เอาเป็นการสั่งแบบมีสติครับคุณผู้ชม ตอนนี้เริ่มสั่งแบบมีสติแล้วครับ
สั่งดีกว่ากินหมดอยู่แล้ว
โอ้โห
ติ่มซำเอาไปเลย
โคตรเก่งครับ
กินฟรีแน่วันนี้เหมือนทุกวัน
<laughs> ต่อไปครับ
ถ้าผักไม่นับนี่จบเลย
ผักก็อย่าให้เหลือเยอะเกินไป วันนี้เต็มหม้อเลยเนี่ย
จ่ายเงินแน่ๆเลย
มันเหลือเยอะมากครับ แล้วสั่งเพิ่มไปด้วยครับ ไม่รู้นะอันนี้มองว่ามันเป็นโหดเกินไปทารุณเกินไปหรือเปล่า
ไม่ทานนหรอกค่ะ
เราอาจจะเป็นการ สร้างบรรทัดฐานสาวๆทั้งประเทศต้องเกลียดกู แล้วผัวก็เอาไปบอกว่าเธอทำอย่างนี้สิ พี่ภูมิก็ยังทำกับนุชซี่เลย แล้วผู้หญิงทั้งประเทศก็เกลียดกูอีก <laughs>
แค่หนูไม่เกลียดพี่ก็พอ
น่าหี
น่าจะกินก๋วยเตี๋ยวไก่อ่ะโต๊ะมันเต็ม
เริ่มแน่นแล้วใช่ไหม
มันมีอย่างหนึ่งเด้อพี่น้อง เวลาเจ้าหิวข้าวอ่ะ ข้าเจ้าอยากประหยัดเงินเด้อ เจ้าลองนั่งกินก๋วยเตี๋ยวมึง อิ่มคือกัน อันนี้หม้อนึงนี่ พี่
เราสั่งอาหารเพิ่มเลยนะนี่
<coughs> ไม่ยังไม่อิ่มอันนี้กินได้แต่ไม่อยากกินผักแล้ว
อ๋อ แต่นี่มันก็เหลือเยอะไปหน่อย
โอเคโอเคกินต่อสนใจไหม
ไม่หยุดครับไม่หยุดครับ
สนใจไหมจ้าพี่จ๋า
เหลืออื้อเลยครับสั่งมาเพิ่มครับนี่ครับใจมันสู้ครับคนใจมันสู้
หนูยอมละหนูยอมใจกันเลย
คนใจสู้ครับคนใจสิง
นักสู้ใจสิงครับเอามาเลย 3 ขวด
ใจสู้ครับโอเคยอมแพ้แล้วใช่ไหมนุซี่
ก็กินหมดแล้ว
เดี๋ยวพี่จะให้ดูว่าเหลือเท่านี้ให้ FC เป็นคนช่วยดูว่าอย่างเงี้ยถือว่าหมดหรือไม่หมด ให้ FC เป็นคนตัดสินใจว่าต้องจ่ายครึ่งหนึ่งหรือไม่ต้องจ่ายโอเคครับ FC อันนี้ถือว่ากินหมดไหม ต้องสมควรต้องจ่ายครึ่งหนึ่งหรือว่าไม่ต้องจ่าย เอาแบบตามตรงนั่ง ดูดิ
มันมีแต่ผัก
โอเคนะครับฝากเป็นกรรมการให้หน่อยนะครับ FC ครับ หมดหรือไม่หมดตอบมาครับ มีอะไรอยากจะวิงวอนไหม FC ไหมครับ
ไม่ค่ะ
ไม่ครับ
มันหมดค่ะทุกคนต้องตอบว่าหมด
โอเคครับเช็คบิลครับ เช็คบิลแล้วนะครับ ผมครับ ยายนุชซี่หายไปไหนครับ หายไปแล้วครับเจ้าตัวร้ายไม่อยู่รับผิดชอบครับหนีไปช้อปปิ้งแล้วคุณผู้ชมครับฟ้องครับฟ้อง